ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี ถ้าหากเพื่อนๆยังกำคลัตช์เข้าโค้งอยู่เงี้ย เราจะแก้ยาก ถ้าชินๆแล้วอ่ะ แต่ถ้าเพิ่งเริ่มขี่อ่ะ ลองฝึกไปเลยฮะ เชื่อผม โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Moto Life Fun กันเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เรากำลังจะมาสอนขี่รถมีคลัตช์ฉบับมือใหม่และทำความเข้าใจได้ง่ายที่สุดภายใน ห้า นาทีนี้ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ก็สำหรับตอนนี้เราขี่ในรุ่นของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ ซึ่งเรากำลังจะมาสอนเกี่ยวกับการขี่รถมีคลัตช์นั่นเองสำหรับคลัตช์นะฮะ คือใครหลายๆคนที่เป็นมือใหม่อาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยจะขี่ยังไง คลิปนี้ช่วยให้คำตอบได้นะครับ โอเค เรามาเข้าใจกันก่อนว่าคลัตช์เนี่ยมันใช้อยู่ สาม อย่างด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง คือขึ้นเกียร์ แล้วก็ อยู่ในหัวข้อเหมือนเดิมครับ ลงเกียร์ มีขั้นต่อไปครับคือจอนั่นเอง แล้วก็ออกตัว อ่า เราใช้คลัตช์ตอนจอดด้วย ปุ๊บ ปุ๊บ สำหรับตอนเราจะออกตัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่เกียร์ว่างกันก่อนเลยดีกว่า สำหรับตอนช่วงเกียร์ว่างนะครับ อันนี้จะขึ้นเป็นตัว N เนาะ ผมจะขึ้นระบบเกียร์ให้ คือถ้าหากไปทางซ้ายเนี่ย เราจะตบลง แต่ถ้าอย่างเช่นเราไปทางขวาเนี่ย มันจะงัดขึ้น แต่สำหรับส่วนใหญ่รถมีคลัตช์ปกติเนี่ย จะใช้ระบบเกียร์เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย เราจะใช้คลัตช์ตอนออกตัวยังไงบ้าง ไอ้ตรงเนี้ยคือใครหลายๆคนอาจจะพลาดอยู่เรื่องนึงครับ คือมันดับบ่อยมากๆเลย แล้วทุกคนก็สงสัยว่า เอ้ย ไอ้การดับเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่าครับ ผมบอกเลยฮะ ผมดับดับกลางถนนบ่อยมาก ดังนั้นเราจะต้องทำความเคยชินเสียก่อน จำที่ผมบอกได้ไหมว่า ถ้าหากเราไปทางซ้ายเนี่ย มันจะต้องตบลงเนาะ ดังนั้นเราจะต้องกำคลัตช์ครับ กำคลัตช์ก่อนที่ผมบอกว่าออกตัว กำคลัตช์ ตบเกียร์ลง ปึ๊ก เพื่อที่เราจะได้เข้าเกียร์หนึ่งครับ แล้วจังหวะที่รถอยากให้มันเคลื่อนไปด้านหน้าเนี่ย ถ้าเราเปิดคันเร่งอย่างเดียวเนี่ย รถมันไม่ไปครับ เราจะต้องปล่อยคลัตช์ก่อน แต่ถ้าหากเราเกิดเดินปล่อยคลัตช์เร็วไป รถก็จะดับโดยอัตโนมัติครับ วิธีทำให้เราเข้าใจการทำงานของคลัตช์นะครับ คือการสตาร์ทเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็กดเบรกหน้านะครับ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงเครื่องฮะ เห็นเครื่องกระตุกไหมฮะ อันนี้คือคลัตช์ทำงาน เราจะต้องปล่อยคลัตช์ให้ถึงจังหวะคลัตช์ทำงานนะครับ อ่า ปล่อยคลัตช์ให้ถึงจังหวะคลัตช์ทำงาน รถเริ่มไหลแล้วครับ แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยให้สุด ปุ๊บ โอเค แค่นี้เราก็ใช้ได้แล้ว อันนี้ก็คือเราสามารถให้รถมันวิ่งไปได้แล้วครับ หลังจากนั้นเราก็แค่เปิดคันเร่ง ถ้าเราจะชะลอตัวก็แค่ถอน อ่า โอเค ฝึกจังหวะที่ผมให้ลองปล่อยคลัตช์โดยการกำเบรกหน้าดูครับ จับจังหวะตรงนั้นให้ได้แบบจนชินนะครับ ผมจะให้แนะนำประมาณสักลองสักสิบรอบ แล้วลองปล่อยเองโดยอัตโนมัติครับ รถจะไหลเลยครับ ปล่อยคลัตช์เบาๆ อ่ารถไหล แล้วปล่อยคลัตช์จิ้ม ปล่อยคลัตช์จริงปุ๊บ มันจะมีจังหวะตอนช่วงคลัตช์ทำงานนะครับ ปล่อยคลัตช์จนคลัตช์เริ่มทำงาน และสามคือปล่อยสุดครับ อ่า ก็จะมีสามจังหวะนี้ และเราสามารถที่จะปล่อยคลัตช์และพร้อมกับเสริมการเปิดคันเร่งเข้าไปได้ ไอ้แบบนี้จะทำให้รถอะดับยากมากขึ้นด้วย คลัตช์เกียร์หนึ่งนะ เปิดคันเร่งเบาๆนิดนึง ค่อยๆปล่อยคลัตช์ รถขยับแล้วเร่งคันเร่งขึ้น แล้วก็ปล่อยคลัตช์สุด อ่า อันนี้ก็สามารถขี่ได้แล้วครับรถมีคลัตช์ในจังหวะตรงช่วงรอบเริ่มสูง เพื่อนๆสามารถกำคลัตช์งัดเกียร์ขึ้นเพื่อเข้าสู่เกียร์สอง แล้วก็ปล่อยคลัตช์ได้ครับ แค่นี้เราก็สามารถเข้าเกียร์ได้ไปทีละเกียร์แล้วฮะ เกียร์สองแล้ว แล้วเราจะขึ้นเกียร์สามยังไง กำคลัตช์ครับ งัดเกียร์ขึ้น เกียร์สามครับ ปล่อยคลัตช์เราจะจอดเนี่ย เราควรจะทำยังไงบ้างครับ ในจังหวะตรงช่วงนี้เราก็จะไม่ได้ใช้คลัตช์เลย ซึ่งถ้าหากเราไม่ได้ใช้คลัตช์อย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวรถดับครับ เพราะรถมันไม่ดับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่ารถมันเขยื้อนมาแล้วไง สำหรับเวลาเราเข้าโค้งคือใครหลายๆคนอาจจะพลาดคือกำคลัตช์แหละครับ กำคลัตช์ก่อนเข้าโค้งอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ส่งผลถึงอุบัติเหตุได้ในอนาคต ดังนั้นเราควรจะปล่อยคลัตช์หรือเรียกว่าเตรียมตัวให้เกียร์อยู่ที่เกียร์ที่เหมาะสมแล้วค่อยเข้าโค้งนะครับ มันจะช่วย save ได้อย่างแน่นอนครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี ถ้าหากเพื่อนๆยังกำคลัตช์เข้าโค้งอยู่เงี้ย เราจะแก้ยากถ้าชินๆแล้วอ่ะ แต่ถ้าเพิ่งเริ่มขี่อ่ะ ลองฝึกไปเลยฮะ เชื่อผม อ่า เรามาเข้าสู่จังหวะการจอดกันบ้างครับ จังหวะจอดนะครับเพื่อนๆ ผมจะแนะนำให้คือกำคลัตช์และตบเกียร์ลงถอนครับ เพื่อให้เกียร์ลดทีละเกียร์ ก่อนที่เราจะจอดครับ เราลองกำอีกทีหนึ่งอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ซึ่งถ้าหากเราสามารถไล่เรียงจนถึงเกียร์หนึ่งได้อ่ะ มันก็จะเป็นความเร็วที่เหมาะสมอีกสักนิดนึง คือเราก็กำคลัตช์ได้แล้ว ถ้าหากเรากำคลัตช์เร็วเกินไปหรือกำคลัตช์ไหลเงี้ย ระยะการเบรกก็จะแตกต่างกันเยอะมากๆเลย เพื่อนๆต้องลองดูครับ ความแตกต่างมันแตกต่างกันเยอะอยู่นะ ก็อันนี้ก็คือพื้นฐานในการใช้คลัตช์นะครับ เพื่อนๆสามารถลองฝึกใช้ตั้งแต่วันนี้แล้วก็เอาลองฝึกเป็นประจำได้ครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดี ดูคลิปนี้ก่อนไปฝึกซ้อมเนี่ยช่วยได้จริงๆครับ ผมแนะนำเลย แล้วก็สำหรับใครมีข้อสอบถามในการขับขี่ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ
รับสอนขับขี่รถจักรยานยนต์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นการขับขี่ ปรับพื้นฐานในการขับขี่ เสริมทักษะในการขับขี่ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ เพียงแค่คลิกเลย